ได้มีโอกาสไปดูหนังสปีลเบิร์กเรื่องแรกนะฮะที่ทำฉายโรงนะฮะคือจริงๆแล้วเคยมีทำหนังฉายทีวีมาก่อนเป็นหนังยาวนะครับชื่อเรื่องว่า Duel เป็นรถบรรทุกอัดกันชนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นก็สนุกมากแล้วนะแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งได้เคยดูนะครับเป็นหนังชื่อว่า The Sugarland Express นะครับผมเรื่องราวของเรื่องนี้ก็คือว่าคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะคือสามีเนี่ยติดคุกนะฮะแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็ไปเยี่ยมสามีในคุกแล้วเผอิญว่าก็ได้บอกข่าวร้ายกับสามีว่าเฮ้ยเนี่ยลูกของเขาเนี่ยเพราะว่ายังเด็กกันอยู่เนาะก็คือว่าลูกของเขากำลังจะถูกแบบว่าส่งไปที่พ่อแม่บุญธรรมให้คนอื่นอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเขาจะไม่ได้เจอลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกยังเป็น baby อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าออกอุบายแผนกันตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยงั้นเรามาแหกคุกกันเถอะนะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยการแหกคุกอาจจะยังไม่ได้ยากมากนักอะไรเงี้ยภรรยาก็เลยพาสามีแหกคุกซะเลยนะฮะแล้วก็เริ่มจากแหกคุกไปจี้ปล้นนะฮะไปเอารถคนอื่นมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปเอารถคนแก่มาใช้แล้วก็สุดท้ายก็ปล้นไปเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ไล่ตามนะฮะแล้วไปเจอตำรวจไปเจอนั่นไปเจอนี่นะฮะระหว่างทางก็จะต้องเหมือนเป็นเหมือน road movie เลยเพื่อที่จะไปเมืองชูการ์แลนด์นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าระหว่างทางก็จะมีรถตำรวจไล่ล่ากันคือเห็นเลยว่าตั้งแต่เรื่องแรกของสปีลเบิร์กเนี่ยโอ้โหมีฉากที่แบบมีรถตำรวจหลายคันไล่ล่ากันแบบโอ้โหจริงจังมากแล้วก็มุมกล้อง visual ต่างๆนี่คือเรียกได้ว่าโอ้โหโคตรเทพตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะฮะแล้วก็ยังมีการเล่าเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามีอารมณ์ขันน่ะคือมีความตลกร้ายมีความกัดจิกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความน่ารักน่ารักอยู่เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันก็มีความน่ากลัวมีการยิงกันมีการแบบเฮ้ยแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ความพีคคือนอกจากปล้นรถคนแก่เนี่ยยังมีการไปปล้นรถตำรวจด้วยทุกคนแล้วกลายเป็นว่ามีการตีซี้กับตำรวจอะไรเงี้ยก็จะมีความสนิทสนมเห็นใจกันมีความเป็นเพื่อนมนุษย์กันเฮ้ยแต่สุดท้ายคุณก็คือนักโทษแล้วฉันก็คือตำรวจอ่ะจะเอายังไงต่อไปอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีตำรวจไล่ตามมากมายอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกันว่าสุดท้ายมันจะไปลงเอยกันยังไงแล้วเขาจะได้เจอลูกไหมแล้วลูกจะมาอยู่กับเขาเป็นครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ ทั้งที่แบบแหกคุกกันมานะก็ต้องไปดูกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงด้วยนะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับก็เอามาทำเป็นหนังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวประเดิมนะฮะก่อนที่หลังจากนี้เนี่ยสปีลเบิร์กก็จะทำเรื่อง Jaws นะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้จอห์นวิลเลียมนะครับมาทำดนตรีให้นะครับก็เรียกได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้นะฮะได้ทำจนถึง Fabelmans เนี่ยนะครับก็เป็นการร่วมงานกันมา50 กว่าปีนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมงานกันที่ยาวนานมากๆนะฮะพอดูหนังสปีลเบิร์กเรื่องแรกเนี่ยนะครับผมก็เห็นถึงว่าแบบมันจะมีลูกบ้าบางอย่างอยู่แล้วก็มีลายเซ็นของแกชัดเจนเลยตั้งแต่เรื่องแรกนะฮะแต่พอมาที่เรื่องปัจจุบันผมรู้สึกว่าสิ่งที่แกมีเนี่ยคือแกสามารถที่จะ กำกับอารมณ์ให้คมขึ้นนะฮะสามารถที่จะสร้าง dramatic ต่างๆ beat ต่างๆเนี่ยโอ้โหได้แบบว่าทำเราเสียน้ำตาได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าแกสามารถที่จะรู้ beat รู้ mood ต่างๆหมดแล้วแต่ว่าเรื่องแรกของแกเนี่ยจะเน้นความบ้าพลังฉะนั้นเรื่องดราม่าอาจจะไม่ได้ขยี้หนักมากแต่ว่าอาจจะเป็นพูดถึงเรื่องความเป็น production ต่างๆการเล่า visual ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าโดดเด่นนะครับไม่ธรรมดาจริงนะครับหนังมันก็มีความตลกอย่างหนึ่งนะเป็นตลกร้ายที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเราจะเห็นฉากรถตำรวจนี่แบบมาเพียบเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะจับไล่ล่าคนร้ายคนเดียวอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เปรียบเสมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะฮะคือยกโขยงไปทั้งโรงพักเลยอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อที่จะไปตาม ตัวประกันคดีเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบ มีความแบบอีหลักอีเหลืออยู่เหมือนกันนะครับ คือเราจะเห็นกระแสสังคมว่าเฮ้ยแต่ว่าคนดูก็จะรู้สึกอย่างนี้คนดูก็จะรู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนที่ตัวผู้ร้ายเนี่ยเข้าไปในเมืองแต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนเห็นว่าไอ้คนนี้คือคนดังไปหมดแล้วเพราะว่าพอออกข่าวจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็มาเที่ยวเอาของมาให้เอานู่นเอานี่มาให้อะไรอย่างเงี้ยนะทั้งที่ตัวเอกเป็นคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีความตลกร้ายดีครับก็ดูแล้วรู้สึกว่ายุคนี้มันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ